เรื่องเล่าเขย่าขวัญ ที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นภาคอีสานแล้วก็มันก็น่ากลัวมากๆเลย ได้มี เป็นเป็นจังหวัดที่มีแม่น้ำสายใหญ่อะค่ะ เป็นแม่น้ำหลักๆประจำประจำภาคเลยค่ะ ไหลผ่านจังหวัดนี้ก็อยู่ตรงนั้นละค่ะ และเหตุนี้ก็เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะ แล้วก็เมื่อประมาณหลายสิบปีก่อนเนี่ย ยังไม่มีไฟฟ้า ยังไม่มีน้ำประปา ยังไม่มีถนน แล้วก็ยังไม่มีไฟฟ้านะคะทุกคน ชาวบ้านทุกคนเนี่ยก็จะอยู่มีอาชีพในการทำไร่ทำนาทำสวนทำการเกษตรเลี้ยงสัตว์นะคะ แล้วก็มี จะเรียกว่าอะไรอะ ขนาดชุมชนเนี่ยไม่ได้ใหญ่มาก เป็นชุมชนเล็กๆที่มีกันอยู่แค่ไม่กี่หลังคาเรือน ทุกคนในหมู่บ้านก็จะรู้จักกันหมดเลยค่ะ ในฤดูทำนาค่ะ ชาวบ้านเขาก็จะออกจากบ้านตั้งแต่เช้า ไปทำนาทั้งวันเลยค่ะ กว่าจะกลับเข้าบ้านเนี่ยก็เป็นเวลาเย็น คนที่มีวัวมีควายก็จะจูงวัวจูงควายเดินกลับบ้าน บางบ้านเนี่ยรอจนแสงจันทร์สาดส่องถึงจะกลับบ้านเพื่อให้มองเห็นถนนหนทาง แล้วมันก็มีเจ้าหนุ่มสองคนค่ะ เป็นเพื่อนรักเพื่อนซีกันมาตั้งแต่เด็กๆวิ่งไล่เตะก้นกันมาตั้งแต่เด็กค่ะ แล้วที่นาของเขาสองคนก็อยู่ใกล้กันค่ะ คืนหนึ่ง คนคนคนแรกเลยที่ชื่อเจ้าก้อนเนี่ยค่ะ เจ้าก้อนเขาก็ได้ชวนเจ้าทิศ ว่าคืนนี้เราไปนอนทุ่งนากันไหม ดึกๆจะได้ไปแอบจับกบจับเขียดในนา เมื่อทิศโดนเพื่อนชวนอย่างนั้นก็เห็นด้วยค่ะ ก็ตกลงเลยค่ะว่าไปไปไป หลังจากนั้นทั้งคู่ก็นัดเจอกันค่ะว่า เดี๋ยวไปเจอกันที่ริมแม่น้ำนะ อย่าลืมเอาไฟส่องกบมาให้เรียบร้อย พอได้เวลานัดค่ะ เจ้าทิศก็มาเจอเจ้าก้อนที่ริมแม่น้ำตามที่นัดหมายค่ะ เมื่อสองคนมาพร้อมหน้ากันแล้วก็ตั้งใจที่จะมุ่งหน้าลงสู่ท้องนา แต่แล้วทั้งคู่ก็ต้องสะดุดเมื่อรู้สึกว่าเห็นอะไรบางอย่างเป็นเงาแวบๆๆๆอยู่ที่ริมตลิ่งแม่น้ำค่ะ เจ้าก้อนเป็นคนหันไปเจอก่อนค่ะ ทันทีที่เห็นเจ้าก้อนก็ได้แต่บอกว่า เบาๆเบาๆเอ็งอย่าพูด ไอ้เจ้าทิศก็ตกใจว่าเพื่อนดูอะไรเหรอ มีอะไรเหรอ ก็เงียบตามค่ะ หลังจากนั้นเจ้าก้อนก็ค่อยๆชี้มือไปที่ริมแม่น้ำค่ะ เอ็งดูเอ็งดู สะกิดบอกเพื่อนว่าให้ดูค่ะ ทิศก็ค่อยๆปลายสายตามองตามเพื่อนค่ะ และภาพที่เห็นก็คือ เป็นหญิงสาวค่ะ นุ่งผ้าถุงกระโจมอกกำลังอาบน้ำอยู่ในแม่น้ำค่ะ แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมานั้นทำให้เห็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นแค่เลือนลางค่ะ แต่ก็ถือได้ว่าเธอเป็นหญิงสาวที่สวยมากค่ะ ผู้หญิงคนนั้นผมยาวถึงกลางหลังเลยนะคะ แล้วผิวเธอก็ขาวกระทบกับแสงจันทร์ยิ่งดูขาวไปใหญ่เลยค่ะ สองหนุ่มนี้ก็เลยแอบซุ่มมองค่ะว่า เธอเป็นลูกเต้าเหล่าใครทำไมมาอาบน้ำอยู่กลางค่ำกลางคืนแบบนี้ ปกติต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะอาบน้ำในแม่น้ำกันก็จริงนะคะ แต่เขาจะไม่ค่อยอาบกันตอนกลางคืนนะ ก็คือหัวค่ำเนี่ยเขาจะไปอาบกันแหละ เพราะว่ามันไม่มีไฟมันมองไม่เห็น หลังจากนั้นค่ะ หนุ่มสองหนุ่มนี้ก็แอบมองสาวคนนี้อาบน้ำอยู่ตั้งนานค่ะ จนในที่สุดหญิงสาวคนนี้ก็ทำท่าเหมือนจะอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ เธอก็ได้วางขันไว้แล้วก็รวบผมของตัวเองเนี่ยเพื่อจะบิดน้ำออกจากเส้นผมนะคะ แล้วก็กำลังจะทำท่าหันมา ไอ้ก้อนกับไอ้ทิศนี้ก็เลยหมอบคลานไปกับพื้นค่ะ เพื่อที่จะเดินหนีไปจากตรงนั้น เพราะกลัวเขาจะรู้ไงคะว่ามาแอบดูเขาอาบน้ำ หลังจากนั้นสองคนก็ผ่านตรงจุดนั้นไปก็ค่อยไปลุกขึ้นแล้วก็เดิน แล้วสองหนุ่มนี้ก็คุยกันกระซิบกระซิบกันเลยนะคะว่าโหลูกสาวบ้านไหนวะโคตรสวยเลยอะผิวนี่ขาว ผมนี่ยาวต้องน่ารักแน่ๆเลย เจ้าทิศก็เลยบอกว่า เอ็งอย่าพูดไปนะ เดี๋ยวถ้ามีคนรู้อ่ะเดี๋ยววันหลังอ่ะมีคนมาแอบดูน้องเขาเดี๋ยวเราจะไม่ได้ดู สองคนนี้ก็ตกลงกันค่ะว่า เราจะไม่พูดให้ใครฟัง เราจะมาแอบดูกันเขาดูเขากันแค่สองคน หลังจากนั้นสองหนุ่มนี้ก็เดินไปที่ทุ่งนา ก็ไปจับกบจับเขียดตามที่ตัวเองตั้งใจไว้นั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ พอได้กบได้เขียดเสร็จเรียบร้อยก็พากันกลับมาที่บ้านนอนหลับสบายใจ พอรุ่งเช้า เจ้าทิศก็เรียกเจ้าก้อนมากินข้าวที่บ้านจากกบที่จับได้เมื่อคืนนี้แหละค่ะ จะมาเอาต้มเปรตแล้วก็มาชวนกินกัน เจ้าก้อนก็รีบไปหาเจ้าทิศเลยวันนี้ทั้งคู่ก็คุยกันสนุกสนานถูกปากถูกคอ เล่ากันถึงสาวคนนั้นที่เจอเมื่อคืน และทั้งสองก็นัดกันอีกค่ะว่า วันนี้เราจะลองไปดูนะ ว่าน้องสาวคนสวยนั้นน่ะจะมาอาบน้ำไหม ไอ้ทิศก็เห็นด้วยทันทีเลยค่ะ พอตกค่ำสองหนุ่มนี้ก็เตรียมไฟฉายใส่หัว แล้วก็สะพายตะข้องเพื่อที่จะไปจับกบกันต่อละค่ะ แล้วก็เดินไปที่เดิมวันนี้ทั้งคู่มาเร็วค่ะ ทำให้หญิงสาวนั้นยังมาไม่ถึงค่ะ แต่ทั้งคู่ก็แอบมองอยู่ตรงคันนาที่มันจะเป็นคันนาขึ้นมาสูงๆนะคะ ด้อมๆมองๆอยู่ตรงนั้นค่ะ จนเวลาผ่านล่วงเลยไปถึงช่วงดึก หญิงสาวคนนั้นก็ค่อยๆปรากฏกายออกมาค่ะ เธอก็นุ่งผ้าถุงกระโจมอกมาเหมือนเดิม ถือขันน้ำมาหนึ่งใบแล้วก็ค่อยๆเดินนาเดินลงน้ำไปช้าๆช้าๆ พอเดินลงไปถึงเธอก็ตักน้ำขึ้นอาบ ขัดผิวขัดตัว เมื่อก่อนยังไม่มีสบู่นะคะ ทุกคนเขาก็จะใช้พวกใยบวบอะไรอย่างเงี้ยในการขัดตัวค่ะ บางคนก็ใช้ฟางเลยก็มีค่ะ ขัดตามผิว สองหนุ่มนี้ก็จ้องมองใหญ่เลยคิดว่ามันจะต้องมีจังหวะที่น้องเขาจะต้องถอดผ้าถุงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นจริงค่ะสาวคนนั้นเธอค่อยๆแกะผ้าถุงของเธอออกค่ะ แกะออกแล้วก็ปล่อยให้มันร่วงลงไปในน้ำ สองหนุ่มนี้พอเห็นก็ตาโตเลยค่ะแล้วไอ้ทิศมันก็หลุดปากออกมาว่าโอ้แม่เจ้า เท่านั้นล่ะค่ะพอหญิงสาวคนนั้นเธอได้ยินเธอก็ตกกระจายรีบดึงผ้าถุงของเธอขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะแล้วเธอก็มองซ้ายมองขวาว่ามีใครมาแอบดูเธออาบน้ำอยู่หรือเปล่าค่ะ ไอ้สองตัวนี้ก็กลัวจนแทบจะกลั้นหายใจแล้วนะคะตอนนั้นกลัวเขาจะรู้ตัวค่ะ หลังจากนั้นค่ะ หญิงสาวคนนี้ก็ค่อยๆเดินขึ้นมาจากแม่น้ำค่ะ สองคนนี้ก็เลยมุดลงไปเลยค่ะเอาหน้าซุกไว้กับโคลนตรงนั้นเลยค่ะคือกลัวเขาจะรู้แม้แต่เสียงหายใจก็ไม่อยากให้ได้ยินเพราะเมื่อก่อนนี้การที่ไปแอบดูคนอาบน้ำเนี่ยคือ เขาจะประจานกันนะคะในหมู่บ้านนะเขาจะประจานให้คนทั้งหมู่บ้านรู้กันหมดเลยค่ะ ไอ้สองคนนี้ก็เงียบกริบเลยค่ะปรากฏว่าหญิงสาวคนนั้นเธอเดินขึ้นมาจากน้ำแล้วสักพักก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของเธอเดินหายไปค่ะสองคนนี้ก็เอามือทาบอกเลยค่ะแบบว่าโอ้โล่งเขายังไม่รู้ตัวใช่ไหม หลังจากนั้น คืนนี้ไม่ไปจับกบกันละค่ะ กลับบ้านค่ะแล้วคืนนี้ทั้งคู่มันก็ไปนอนด้วยกันค่ะเพื่อที่จะพูดถึงเรื่องนี้เพราะสิ่งที่เห็นมาวันนี้มันช่างติดตาติดใจไอ้ทิศกับไอ้ก้อนเหลือเกินค่ะ หนุ่มสองคนนี้ก็นอนหลับยิ้มฝันหวานกันไปจนกระทั่งรุ่งเช้าค่ะ พอวันถัดมาสองหนุ่มนี้ก็เอาเอาอีกคืนเนี้ยเราจะต้องไปดักดูให้ได้คืนนี้เองห้ามหลุดปากพูดอะไรออกมาเลยนะไอ้ทิศ ไอ้ทิศก็รับปากว่าได้คืนนี้ฉันจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นฉันจะกลั้นไว้ให้ที่สุดให้ถึงที่สุดเลย เมื่อตกยามเย็นค่ะสองหนุ่มนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะสะพายตะข้องแล้วก็พกไฟส่องกบไปรออยู่ที่เดิมค่ะ คราวนี้รอจนกระทั่งดึกค่ะ ผู้หญิงคนนั้นเธอก็ไม่มาค่ะ สองหนุ่มนี้ก็เลยโทษกันไปโทษกันมาค่ะว่าเป็นเพราะเองนั่นแหละหลุดปากพูดออกไปป่านนี้เขารู้ตัวแล้วมั้งว่าเองมาแอบดูเขาอาบน้ำ ไอ้ทิศก็บอกว่า ก็ใครมันจะไปทนได้เห็นขนาดนั้น ไอ้ก้อนก็เลยบอกว่าก็เป็นไงล่ะพอเองทนไม่ได้ก็ไม่ได้เห็นเลยไงในขณะที่สองหนุ่มนี้กำลังคุยกันกำลังถกเถียงกันว่าเป็นเพราะเองนั่นแหละเป็นเพราะเองนั่นแหละ อยู่ๆค่ะก็มีเสียงเหมือนคนกำลังเดินเข้ามาใกล้ๆค่ะเสียงเหยียบหญ้าเสียงเหยียบใบไม้แห้งมันก็ดังกรอบแกลบกรอบแกลบกรอบแกลบเข้ามาใกล้ๆค่ะสองหนุ่มนี้ก็คิดว่าจะต้องเป็นสาวคนนั้นแน่นอนก็ปิดปากตัวเองเงียบกริบเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะปรากฏว่า คนที่เดินมานะคะ ไม่ใช่สาวคนนั้นนะคะ แต่เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ เขาได้ถือเป็นเครื่องเส้นนะคะ ที่มันจะเป็น กระทงทำด้วยใบตอง มีธูปมีเทียน มีดอกไม้ มีอาหารคาวอาหารหวานนะคะ ถือมากัน แล้วก็มีชาวบ้านเดินตามหลังมาอีกประมาณเกือบจะสิบคนได้ค่ะ ไอ้ทิศกับไอ้ก้อนนี้ก็เลยแอบหลังพุ่มไม้แล้วก็แอบดูค่ะว่า คนพวกนี้เขาจะมาทำอะไรกัน หลังจากนั้นค่ะ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งแต่งชุดขาวเหมือนพราหมณ์นะคะ แล้วก็นั่งลงวางกระทงอาหารเครื่องเส้นไว้ข้างหน้า แล้วเขาก็บ่นพึมพำงึมงำงึมงำงึมงำไม่รู้ท่องคาถาอะไรค่ะ นานสองนานเลยค่ะ สักพักหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นค่ะ ก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำค่ะ เธอโผล่มาด้วยใบหน้าสวยเลยค่ะ นุ่งผ้าถุงกระโจมอกเหมือนเดิมค่ะ ชายชุดขาวคนนั้นก็พูดออกไปว่า อีพิมพ์ มึงต้องไปกับกู มึงจะอยู่ตรงนี้ ทำร้ายคนต่อคน ทำร้ายคนอื่นต่อไปอีกไม่ได้แล้ว มึงต้องไปกับกูตอนนี้เลย หญิงสาวคนนั้นก็ร้องไห้ค่ะ แล้วก็บอกว่า ฉันไม่เคยทำร้ายใครเลย ฉันไม่เคยทำร้ายใครเลยจริงๆนะพ่อหมอ แต่พ่อหมอคนนั้นค่ะ ก็พูดออกไปว่า มึงยังจะมาแก้ตัวอีก กี่คนแล้วที่ต้องจมน้ำเสียชีวิตเพราะมึง หญิงสาวคนนั้นพอร้องไห้ใช้ไม้อ่อนไม่สำเร็จค่ะ เธอก็เผยธาตุแท้ออกมาเลยค่ะ ตอนนั้นเธอร้องกรี๊ดขึ้น แล้วใบหน้าของเธอที่เคยสวยงามนะคะ ก็ค่อยๆแปลเปลี่ยนไปค่ะ เป็นใบหน้าที่ขาวซีด บางจุดเนี่ยคือหนังหลุดไปแล้วจนเห็นกระดูกโผล่ขึ้นมาค่ะ เนื้อหนังมังสาที่ดูขาวดูน่าดู บัดนี้ก็ได้กลายเป็นสีเขียวคล้ำผ้าถุงที่ขาดหลุดลุ่ย ไอ้ทิศกับไอ้ก้อนที่แอบมองอยู่นั่นนะคะ ถึงกับร้องผวาออกมาเสียงหลงฟังไม่เป็นคำเลยค่ะแล้วก็วิ่งออกมาจากพุ่มไม้มานั่งข้างหลังพ่อหมอค่ะ แล้วก็ด้วยพูดแต่คำว่าช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย ชาวบ้านที่มาด้วยตอนนั้นก็ตกใจว่าไอ้สองคนนี้มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง หลังจากนั้นค่ะ พ่อหมอก็ไม่รอช้า รีบท่องมนต์คาถาแล้วก็ซัดข้าวสารเสกเนี่ยไปใส่หญิงสาวคนนั้นค่ะ เธอก็ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด แล้วสักพักเธอก็เดินขึ้นมาค่ะน้องๆรู้ไหมว่าตอนที่เธอเดินขึ้นขึ้นมาเนี่ย สภาพของเธอคือเปลือยเลยนะคะ คือเธอไม่ได้นุ่งผ้าถุงแล้วค่ะ คือผ้าถุงมันขาดหลุดลุ่ยหมดเลยค่ะ พ่อหมอก็ค่อยๆวางหม้อลงค่ะ แล้วก็บอกให้เธอลงไปอยู่ในหม้อนั้นซะ แล้วก็ใช้เวลาเนี่ยในการถือศีลบำเพ็ญเพียร เพื่อที่ชาติหน้าจะได้หลุดพ้นไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานอีก หลังจากนั้นเธอก็ยอมแต่โดยดีค่ะ เดินลงไปในหม้อแล้วพ่อหมอก็ค่อยๆปิดฝาหม้อด้วยผ้ายันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ หลังจากนั้นชาวบ้านก็ได้ถามกับสองหนุ่มนี้ว่าเอ็งเป็นใครมาจากไหนล่ะเนี่ย ก็ได้ถามทักทายกันไปมา แล้วก็ถามว่าแล้วเอ็งสองคนน่ะมาแอบดูเขาได้กี่วันแล้ว ไอ้ทิศกับไอ้ก้อนก็บอกไปเลยครับว่า วันนี้วันที่สามครับพ่อหมอ หลังจากตอบไปอย่างนั้นค่ะ พ่อหมอก็บอกทันทีเลยว่า สิ่งที่เอ็งสองคนได้เห็นน่ะ มันคือสิ่งอัปมงคล เพราะฉะนั้นสามวันนี้พวกเอ็งจะต้องไปนอนในโบสถ์ต่อให้จะมีเสียงอะไรเรียกร้องในตอนกลางคืน พวกเอ็งก็ต้องห้ามออกมาจากโบสถ์เด็ดขาด เข้าใจไหม สองหนุ่มนี้ก็รับคำเป็นมั่นเป็นเหมาะค่ะ หลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เจ้าก้อนกับเจ้าทิศก็เข้าไปหาหลวงพ่อที่วัด แล้วก็ขอนอนในโบสถ์เพื่อที่จะป้องกันสิ่งอัปมงคลมันตามมาค่ะ เพราะว่าหญิงสาวคนนี้ เธอจะไล่มนต์สะกดทุกคนที่ได้เห็นเธอให้หลงไหล แล้วสุดท้ายก็ต้องเดินลงน้ำเพื่อฆ่าตัวตายตามเธอไปค่ะ แต่เจ้าก้อนกับเจ้าทิศนี่ยังถือว่าโชคดีนะคะ ที่เพิ่งมาเจอเธอได้สามวัน เพราะถ้าเจอเธอครบเจ็ดวันเมื่อไหร่ สองคนนี้จะต้องเดินลงน้ำฆ่าตัวตายตามไปค่ะ หลวงพ่อพอฟังเรื่องทั้งหมดก็เลยทั้งหมดก็เลยอนุญาตให้เจ้าก้อนกับเจ้าทิศเนี่ยเข้าไปนอนในโบสถ์นะคะ เพื่อที่จะป้องกันสิ่งชั่วร้ายตามมาเอาชีวิตค่ะ คงไม่ต้องบอกนะว่าปัจจุบันนี้ก้อนกับทิศนี่ยังมีชีวิตอยู่ไหม เพราะว่าเรื่องมันผ่านมานานมากแล้วค่ะ ถ้ายังมีชีวิตอยู่นะคะ พี่จุ๋มคาดว่าก็น่าจะอายุสักประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ขึ้นไปแล้วล่ะค่ะ แต่เรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่เล่าขานกันมาประจำหมู่บ้านนั้นยังไม่รู้วายเลยนะคะ ยังมีคนพูดถึงผีสาวอาบน้ำนี้ตลอดค่ะ หนุ่มๆที่เพิ่งจะแตกเนื้อหนุ่มขึ้นมาใหม่อายุ สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยค่ะ ชาวบ้านที่นั่นเขาจะทำพิธีแก้เคล็ดโดยการแก้เคล็ดโดยการให้ลงไปอาบน้ำในช่วงเวลากลางคืนนะคะ แล้วก็พอขึ้นมาเขาก็จะทำพิธีผูกสายสิญจน์ที่ข้อมือค่ะ ถือเป็นการแก้เคล็ดเป็นประเพณีประจำของคนในหมู่บ้านนั้นค่ะ เพราะเขาถือว่าอายุ สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยเป็นช่วงที่ผีพรายน้ำเนี่ยจะมาเอาไปอยู่ด้วย น้องๆเคยได้ยินตำนานนี้กันหรือเปล่าคะ